ใต้แป้นstory
สวัสดีครับกลับมาพบกันเป็นประจำทุกวันนะครับ หลังจากที่เดมานเดโรซานออกมาประกาศแล้วว่า ตัวเขาเนี่ยทำเงินตลอดทั้งชีวิตเนี่ยมาได้มากพอแล้ว สัญญาหน้านะครับ ตอนนี้เขากำลังหมดสัญญานะครับ สัญญาหน้าเขาไม่โฟกัสเรื่องเงินละ สิ่งที่เขาจะโฟกัสคือเขาต้องการแหวนแชมป์เท่านั้น ตัวเขาเนี่ยยังไม่เคยได้แหวนแชมป์เลยนะครับ สัญญาหน้าถ้าเป็น free agent อยากไปอยู่ทีมที่มีโอกาสคว้าแหวนแชมป์สักครั้งนะครับ พอเดมาเดโรซานพูดอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้ Lakers เนี่ยตีปีกพับๆมีโอกาสที่จะสร้าง super team นะครับ มาดูกันว่ามีคอลัมนิสต์คนหนึ่งนะครับเขาหยิบโยงข่าวลือตลอดทั้งสัปดาห์ข่าว rumor ตลอดทั้งสัปดาห์ ใครมีข่าวพัวพันกับ Lakers นะครับแล้วก็มีโอกาสเป็นไปได้เนี่ยเขาเลยเขียนออกมาหนึ่งคอลัมน์ว่า ถ้าผู้เล่นเหล่านี้ย้ายมาอยู่ Lakers สภาพทีมตามความเป็นจริง หน้าตาจะเป็นยังไงนะครับ ไปลองรับฟังกันดูนะครับ เริ่มแรกเลยเขาบอกว่าอย่างแรกต้องเทรดรัสเซลเวสต์บรูกก่อนเลย แพ็กเกจในการเทรดรัสเซลเวสต์บรูกคือ 1 ส่งเดนิสชูเดอร์ไป 2 ส่งทักเกอร์ไป 3 เอาสิทธิ์ draft อันดับที่ 22 ส่งไปด้วยนะครับ เขาบอกว่าตอนนี้ Lakers เนี่ยมีเป้าหมายในการเสริมการจ่ายนะครับ ตำแหน่งการจ่ายของ Lakers มีปัญหามากในฤดูกาลที่แล้ว เดนิสชูเดอร์ไม่ตอบโจทย์นะครับสองผู้เล่นที่พัวพันในตำแหน่งการจ่ายนะครับ นั่นคือคริสพอลคริสพอลเนี่ยก่อนหน้านี้นะครับพาทีมเข้าชิง ทุกคนคิดว่าเขาจะมีโอกาสอยู่กับฟีนิกซ์ซันต่อยาวๆ แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยเขาได้ให้บทสัมภาษณ์ไว้ว่า เขาอาจจะตัดสินใจอีกทีนึงว่าฤดูกาลหน้าจะไปยังไงต่อเขาจะทำยังไงกับฤดูกาลหน้านะครับ มันเป็นคำที่กำกวมดู 50-50 นะครับ นักข่าวเลยโยงไปว่า มีโอกาสเหมือนกันในคริสพอลเนี่ยจะย้ายมา Lakers มาเล่นร่วมกับ LeBron James มาหาทางหาแชมป์ด้วยกัน แต่ว่าค่าเหนื่อยก็ต้องคุยกันอีกทีนึง ซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่คิดได้ อีกคนนึงคือรัสเซลเวสต์บรูกรัสเซลเวสต์บรูกอายุ 30 กว่าแล้ว ตอนนี้ผมมองว่ารัสเซลเวสต์บรูกก็ถ้าอยู่วิสาต่อไป โอกาสคว้าแชมป์ไม่มี ทีมยังดูห่างไกลจากทีมลุ้นแชมป์นะครับ ถ้าเวสต์บรูกย้ายมาอยู่ Lakers โอกาสได้ลุ้นแชมป์ก็มีมากขึ้นนะครับรัสเซลเวสต์บรูกเนี่ยปีนี้อายุ 32 ปีแล้วนะครับ ทั้งซีซั่นเนี่ยเขาทำได้ดีมากๆนะครับ ผลงานส่วนตัวเนี่ยเขาทำอยู่ที่ 22.2 คะแนนโดยเฉลี่ย 11.5 rebound และ 11.7 assist นะครับ และมีอีก 1.4 steal มองว่าถ้า Lakers เนี่ย LeBron James อายุเยอะขึ้น ลดการเล่น transition play rebound บอลได้ เปิดป้อนให้เวสต์บรูกตะลุยวงใน ได้เข้าหาห่วง อันนี้ก็เป็น option ที่น่าคิด ก็ต้องยอมรับตามจริงว่ารัสเซลเวสต์บรูกยังเป็น star หนึ่งคนในลีกนะครับ มาดูเรื่องเงินกันบ้างดีกว่ารัสเซลเวสต์บรูกเนี่ยปีหน้าจะรับอยู่ 41 ล้านเหรียญนะครับ แพ็กเกจที่เทรดไปเนี่ยเดนิสชูเดอร์รับ 20 ล้าน ทักเกอร์สัญญาหน้าต้องมี 8-10 ล้านนะครับได้ 2 คนนี้ไปแล้วก็สิทธิ์ draft ไปอีก ก็มองว่าก็ยังพอไปสร้างทีมต่อได้นะครับวิสาดไม่ใช่ทีมที่จะเป็นแชมป์หรือว่าลุ้นแชมป์ในช่วงนี้เขาต้องการอนาคตผู้เล่น 2 คนนี้มีแววจะดีในอนาคตนะครับเอาไปสร้างต่อก็ดูเป็นดีล trade ที่สมเหตุสมผลนะครับมารอดูกันว่าดีลนี้จะเกิดขึ้นจริงหรือไม่นะครับ ดีลที่2นะครับคือ Sign and Trade กับเดมาเดโรซานนะครับ Lakers จะส่งคายคูสมามอนเทสแฮเรลไปแลกกับเดมาเดโรซานนะครับเดมาเดโรซานบางคนอาจจะหยีเขานะครับเฮ้ยยิง 3 แต้มไม่ได้ท้ายเกมใจแกว่งนะครับแต่ว่าเดมาเดโรซานเนี่ยเขาอายุ 31 ปีแล้วเขาทำคะแนนเฉลี่ยอยู่ที่ 21.6 คะแนน 2.4 rebound และ 6.7 assist นะครับเดมาเดโรซานนะครับสถิติส่วนตัวเขาเนี่ยเขา assist สูงสุดในอาชีพนะครับแล้วก็ field goal เขายังสูงถึง 46% เลยนะครับใครที่ไม่ชอบเดมาเดโรซานหรือว่าหยีผู้เล่นคนนี้นะครับผมอยากให้คุณเปรียบเทียบง่ายๆอย่างนี้ว่าเอาเดโรซานตั้งและเอา KCP เนี่ยผู้เล่นในตำแหน่งเดียวกันเนี่ยชนกันไปเลยคุณจะเลือกใครเดมาเดโรซานนี่ดีกว่าทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นการได้ในการยิงระยะกลางก็แม่นเบอร์ต้นของลีก3คะแนนก็ทำได้ถ้าได้คนนี้มาช่วยทำเกมมาช่วยทำคะแนนก็ถือว่าเป็น option ที่ดีมากๆนะครับส่วนโอกาสในการย้ายทีมเนี่ยตอนนี้มี2อย่างนะครับถ้าเขา trade เนี่ยสเปอร์ยังได้อะไรกลับมาบ้างแต่ถ้าเขาปล่อยให้หมดสัญญาและเซ็นฟรีท้ายฤดูกาลเนี่ยสเปอร์ก็จะเสียตัวเขาไปเปล่าๆนะครับต้องมาดูกันว่าดีลเนี้ยเดมาเดโรซานจะเดินเกมยังไงนะครับแล้วก็ยิ่งเขามาประกาศแล้วว่าเขาอยากได้แหวนเนี่ยเขาเข้าสู่ตลาด free agent แน่ๆถ้าสเปอร์ไม่อยากเสียเปล่าต้องรีบ trade นะครับได้อะไรมาก็ต้องเอานะครับอีกคนนึงคาเมโลแอนโทนีคาเมโลแอนโทนีเนี่ยดูเป็นดีลที่เป็นไปได้ยากมากๆนะครับเมโลมีความสุขกับพอร์ตแลนด์ดีแล้วเขาบอกว่าเขามีความสุขกับที่นั่นการแบบว่าไม่มีใครเอาแล้วกลับมาเกิดใหม่กับที่พอร์ตแลนด์นะครับแต่ว่าอย่าลืมว่าเมโลเนี่ยอายุ 37 ปีแล้วสถิติส่วนตัวของเมโลเนี่ยเขาเป็นขุมกำลังสำรองเป็น sixth man ลงมาคอยเปลี่ยนเกมพอร์ตแลนด์นะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาลุกจากมานั่งสำรองมาเขาทำคะแนนเฉลี่ยอยู่ที่ 13.4 คะแนน 3.2 rebound field goal 42% นะครับมาดูความเป็นไปได้ที่จะมา Lakers กันดีกว่า 1. เขามีความสัมพันธ์ส่วนตัวที่ดีกับ LeBron James เป็นเพื่อนรักกันมานานอยู่ด้วยกันมานานสนิทกันมานานนะครับอันนี้ก็มีโอกาสเป็นไปได้ 2. สิ่งที่น่าสนใจมากที่สุดคือ คาเมโลแอนโทนีเนี่ยเล่นบาสมาขนาดนี้ ไม่เคยเข้าชิงเลยสักครั้งเดียว ไม่มีโอกาสได้แหวนเลยนะครับถ้านี่เป็นโอกาสสุดท้ายในชีวิตนะครับที่เขาจะได้แหวนบางทีเมโลก็อาจจะตัดสินใจเปลี่ยนความคิดก็เป็นได้นะครับการได้เมโลมาเป็นคนที่ยิง3คะแนน2คะแนนได้ชัวร์มากๆปีที่แล้วเราก็เห็นว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่โซนฟีนิกซ์ซันหุบเข้าไป LeBron James ดีดออกไปมือปืนเราทำไม่ได้เลยถ้าได้เมโลมาเปอร์เซ็นต์ตรงนั้นน่ะโคตรชัวร์นะครับเขาจะมาเติมเต็ม Lakers ได้ดีมากๆแน่นอนนะครับ ส่วนดีลสุดท้ายเนี่ยคือเควินเลิฟนะครับ เควินเลิฟเนี่ยคลีฟแลนด์คาวาเลียพยายามเขี่ยเขาทิ้งตั้งแต่ตลาดรอบที่ผ่านมาแล้วนะครับ พยายามเทรดเขาออกไปนะครับ แต่ว่าไม่มีใครเอาด้วย เควินเลิฟสัญญาค่อนข้างแพงมากๆ ฤดูกาลนี้เขารับอยู่ 31 ล้านนะครับ แล้วก็ฤดูกาลหน้าเนี่ยจะรับอยู่ที่ 28 ล้านนะครับ เควินเลิฟอายุ 32 แล้วเจ็บออดออดแอดแอดช่วยทีมได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ สิ่งที่ Lakers จะทำกับเควินเลิฟคือ รอท้ายฤดูกาลแล้ว buyout มา กรณีเดียวกับดัมมอนหรือว่าเบคกิฟฟินทำกับบรุกลินเน็ตนะครับ เมื่อถึงท้ายฤดูกาลเนี่ยแล้วเซ็นขั้นต่ำมา Lakers จะเสียเงินไม่มากนัก แล้วได้ขุมกำลังเสริมชั้นดีอย่างเควินเลิฟก็ถือว่าเป็นตัวที่น่าสนใจเช่นกันนะครับ เควินเลิฟเนี่ยสถิติเขานะครับอยู่ที่ 12.2 คะแนน 7.4 rebound และ 2.5 แอสซิสต์นะครับ ตัวนี้ถ้ามาช่วย Lakers ก็น่าสนใจเช่นกันนะครับ ภาพรวมของคอลัมนิสต์คนนี้นะครับ ทีมเขาเจอหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ 1. เวสต์บรูกเป็นการจ่าย shooting guard เป็นเดมาเดโรซาน small forward เป็น LeBron James power forward เป็นแอนโทนีเดวิสเซนเตอร์เป็นมาร์กกาซอนะครับ แล้วก็ตัวสำรองเนี่ยก็จะเป็น KCP คาเมโล เควินเลิฟ แล้วก็อาจจะเก็บคารูโซไว้ได้เอาล่ะครับ นี่คือหน้าตาของคอลัมนิสต์นะครับ คราวนี้มาดูที่ผมต่อนะครับ ผมจะเสริมให้ว่า Lakers มีข่าวกับผู้เล่นคนอื่นอีก ไม่ว่าจะเป็นคายลาวลี่ อาจจะเซ็นขั้นต่ำหรืออาจจะเป็น free agent และย้ายมาในราคาถูกได้ 2. บัดดี้ฮิลมีข่าวกับ Lakers นะครับ ข่าวค่อนข้างแรงพอสมควรสำหรับ shooting guard คนนี้ 3. ถ้าเสียเดนิสชูเดอร์ไปไม่ได้การ์ดจ่ายมา Lakers มีข่าวกับลิกกี้รูบิโอนะครับที่โชว์ฟอร์มดีอยู่ในโอลิมปิกนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมไม่ค่อยเห็นด้วยกับคอลัมนิสต์คนนี้คือ เขาเลือกที่จะไม่ปรับปรุงเซนเตอร์นะครับ เขาจะใช้กาซอกับเดวิสต่อไปนะครับ ผมมองว่าถ้าเป็นผมเนี่ยยังไงก็ต้องเอาเซนเตอร์มาเพิ่ม 1 ตัวอย่างต่ำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจาวาแม็กกีเด็กเก่าเราหรือดไวท์ฮาวเวิร์ดนะครับ ต้องหาเซนเตอร์มาแบ่งเบาภาระแอนโทนีเดวิสยังไงต้องมี 1 ตัวนะครับ รวมถึงคายลาวลี่ถ้าเป็นขั้นต่ำเซ็นมาให้ได้ และอาจจะไม่เทรดเวสต์บรูกเอาตรงเวสต์บรูกเนี่ยไปเล่นแร่แปรธาตุทำอย่างอื่นให้ทีมมีชุด 2 ที่ดีขึ้น หรือมีชุดแรกที่แข็งแกร่งขึ้นนะครับ ภาพรวมถ้าผมอยากได้นะ ผมอยากได้เซนเตอร์ 1 ตัวมาก่อนเดโรซานคายลาวลี่ แล้วเอาตัวที่เหลือเนี่ยไปหมุนเทรดตัวให้มี value มากกว่านี้นะครับ ลองดูกันว่า Lakers จะเดินเกมไปยังไงนะครับ ผมมองว่านี่น่าจะเป็นโอกาสครั้งสุดท้ายของแบบ LeBron James แล้วนะ LeBron James อายุเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับฤดูกาลหน้าจะ 37 แล้วนะครับ ถ้าเขาไม่ทำทีมลุ้นแหวนที่ Lakers นะครับ โอกาสในอนาคตข้างหน้าก็ยากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ปีนี้ LeBron James ลุยตลาดเอง มีโอกาสที่จะดึงผู้เล่นดีๆมาร่วมทัพนะครับ เอาล่ะ คอมเมนต์มาหน่อยว่าหน้าตา Lakers ที่คุณอยากให้เป็นน่ะจะเป็นแบบไหนนะครับ เดี๋ยวผมรออ่านเช่นเดิมนะครับ วันนี้ลาแล้วครับ สวัสดีครับ